คำถามที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 40 ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถเปลี่ยนทางเลือกการส่งเงินสมทบได้หรือไม่ สามารถทำได้ การเปลี่ยนแปลงทางเลือกสามารถเปลี่ยนแปลงได้ปีละครั้ง ผู้ประกันตนสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อขอเปลี่ยนทางเลือกที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดทุกสาขาทั่วประเทศ หรือติดต่อสายด่วนสำนักงานประกันสังคม โทร 1506 ถ้าผู้ประกันตนมาตรา 40 ขาดส่งประกันสังคมมานาน สามารถส่งเงินสมทบต่อได้เลยหรือไม่ สามารถส่งต่อได้ เพราะไม่ได้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน หรือไม่ได้แจ้งลาออก ผู้ประกันตนมาตรา 40 กำหนดไหมว่าต้องชำระเงินทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน เหมือนผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ได้กำหนด ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถจ่ายเงินสมทบวันไหนก็ได้ภายในเดือนนั้นๆ หากเดือนไหนที่ผู้ประกันตนลืมจ่าย จะไม่สามารถจ่ายเงินสมทบย้อนหลังได้ ถ้าสมัครมาตรา 40 ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือไม่ ไม่ได้จ่าย เพราะค่าธรรมเนียมทางสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบให้ผู้ประกันตน ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วจะกลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้หรือไม่ ได้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนกลับเข้ามาทำงานในสถานประกอบการที่มีนายจ้างมาขึ้นทะเบียนกับประกันสังคม หากคลิปนี้ดูแล้วไม่เข้าใจ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ